ส่วนวันนี้เองพลเอกประยุทธ์ก็ถูกถามเรื่องของความเรียบร้อยของโผครม.เช่นเดียวกัน วันนี้พลเอกประยุทธ์ถูกถามนะคะ ก็ถามหลายเรื่องเลยแหละ หลังจากไปเป็นประธานประชุมสภากลาโหม พูดถึงเรื่องของการปรับครม.ท่านก็บอกว่ายังไม่ได้นำรายชื่อครม.ชุดใหม่ขึ้นทูลเกล้าเพราะยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติ ก็อย่างที่ยืนยันไว้จะต้องเสร็จตามกำหนดกลางเดือนสิงหาคมนี้ส่วนที่มีข่าวบอกว่าท่านนายกคะคือตอนนี้เห็นว่าโฆษกรัฐบาลนี่ลาออกแล้วนะ
ค่ะ
อาจารย์แหม่มอาจารย์นฤมลพินโยสินวัฒน์นะคะพลเอกประยุทธ์บอกว่าก็ยังไม่เห็นใบลาออกนะแล้วก็ยังไม่ได้หาโฆษกคนใหม่ด้วยส่วนเรื่องโผทหารก็ยังไม่เสร็จบางช่วงบางตอนเนี่ยคุณเมย์แซวนักข่าวด้วยเรื่องโผทหารบอกว่าตกลงผมจะปรับหรือคุณจะปรับไปฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
ค่ะ
เวลานะมีเวลาอยู่นะ ก็ให้เหล่าทัพเข้าไปพิจารณามานะ แล้วก็มีการประชุมคณะกรรมการของกระทรวงอีกครั้งหนึ่งนะยังมีเวลาอยู่จ้ะ ก็พิจารณาด้วยความ เป็นธรรมนะ ก็ให้ผบ.เหล่าทัพเป็นคนพิจารณาขึ้นมา ยัง อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบอยู่นะ แล้วก็มีเวลาที่นายกก็วางไว้แล้วว่าอย่างที่บอก ทำไม่ทันแล้วต้องนำเสนอให้ส่งเข้าราโปรดเกล้าอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ยังไม่ได้ส่งไป ผมยังไม่เห็นเรื่องเนี่ยไม่เห็นเรื่อง ต่อไป เอาเรื่องอื่น
นายกคะเราเรื่องโผทหารได้คุยกับผบ.เหล่าทัพสั่งการว่ายังไง
ผมไม่ต้องสั่งเขาดิผมก็สั่งให้เขาทำมาไง
นัดต้นเดือนหน้า
ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละจ้ะตามเวลา
คือเนื่องจาก
แล้วไง
จะมีตำแหน่ง
ไม่มีอะฮะไม่มีฮะ
แล้ววันนี้ได้คุยกันไหมคะ
ยังไม่ได้คุยให้เวลาผบ.ทัพไปพิจารณามาตกลงคุณจะปรับหรือผมจะปรับ
นั่นแหละ
เหรอ
ช่วย
ไม่ต้องมาช่วยผมอะเพราะคุณไม่ได้อยู่ในการทำงานของกองทัพ ของกลาโหมไม่ต้องช่วย ไม่ต้องช่วยอันนี้ไม่ต้องการความช่วยเหลือเป็นเรื่องของผมเองเพราะผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะ หน้าที่ใครหน้าที่ใครนะจ๊ะอย่าให้มันวุ่นวายนักเลยนะสถานการณ์มันก็วุ่นๆอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะทำให้บ้านเมืองมันสงบมีเสถียรภาพซะบ้าง เพราะสิ่งสำคัญที่สุดผมก็กลัวปัญหามันจะเกิดขึ้นกับต่างประเทศด้วย เรื่องกฎหมายเรื่องต่างๆผมพยายามจะทำให้เกิดความ
ก็คือให้เวลาผบ.เหล่าทัพไปพิจารณาตามกรอบเวลานะคะเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นทีนี้ถามต่อว่าท่านนายกจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเองเลยใช่หรือไม่นายกก็บอกว่าจำเป็นต้องดูภาพรวมเมื่อถามต่อว่าอ้าวแล้วตำรวจล่ะดูเองด้วยไหมเพราะมีข่าวว่าพลเอกประวิตรเนี่ยจะมาดูแทน
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าโอ๊ยท่านงานเยอะอยู่แล้วนะคะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งค่ะถามว่าที่ในฐานะที่ท่านเป็นประธานกตร.เนี่ยปัญหาระหว่างพลตำรวจเอกจักรทิพย์ผบ.ตร.กับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานบิ๊กโจ๊กล่ะยังไงนะคะพลเอกประยุทธ์ก็ตอบเสียงดังเลยเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
เติมอ่ะ ใครจะดูอ่ะ แล้วใครจะดูอ่ะตำรวจ
มันมีกระแสข่าวว่าพลเอกประวิตรจะมาช่วยดูตลมันกับฝั่ง
ไม่มีอ่ะ ท่านก็ทำงานของท่านเยอะอยู่แล้ว ผมก็ต้องแบ่งเบาภาระของท่าน
แต่ในฐานะที่ท่านเป็นประธานกตลตอนนี้ค่ะมีปัญหาเรื่องระหว่างพลตำรวจเอกจักรทิพย์กับท่านสุรเชษฐ์ตรงนี้เนี่ย เริ่มกลับกันมาอีกครั้ง
ผมฟังพลเอกจักรทิพย์ เขาไปพูดแล้ว
ชัดเจนเลยนะคุณนุ่น
ฟังผบ.ตร.
ไม่ต้องถามต่อแล้วเนี่ยแหละค่ะพามาดูรายชื่อของครม.ประยุทธ์ 2/2 กันบ้างแม้ว่าท่านนายกบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ทูลเกล้าอะไรนะแต่ว่ารายชื่อออกมาเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนแล้วสำหรับ 6 คนแล้วก็ 7 ตำแหน่งสำหรับว่าที่รัฐมนตรีนะคะไปดูกันหน่อยมีใครเป็นอะไรกันบ้างตำแหน่งไหนกันบ้างเริ่มต้นที่คุณปรีดีดาวฉายนะคะดำรงตำแหน่งว่าที่รองนายกแล้วก็ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะส่วนหนึ่งเก้าอี้ที่หลายคนเนี่ยจับจ้องกันก่อนหน้านี้คือกระทรวงพลังงาน
ค่ะ
ว่าที่ก็คือคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาค่ะส่วนคุณอนุชานาคาสายนะคะว่าที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาคุณสุชาติชมกลิ่นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและรายชื่อที่ 6 หญิงเดียวเลยคุณนุ่นคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์ว่าที่รัฐมนตรีช่วยกระทรวงแรงงานอย่างที่คุณนุ่นรายงานไปเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้มีกระแสข่าวบอกว่าอาจารย์แหม่มเนี่ยยื่นหนังสือลาออกเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าท่านนายกบอกว่ายังไม่ได้เห็นอะไรก็เท่ากับว่าการปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะโฆษกครั้งสุดท้ายของอาจารย์แหม่มด้วยเดี๋ยวรอเจออาจารย์แหม่มเดี๋ยวน่าจะสัมภาษณ์กันอีกทีหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันในราชกิจจานุเบกษาก็มีการประกาศรายชื่อของคณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่ง 6 ท่านด้วยกันนะคะโดยมีรายงานค่ะเรื่องประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องรัฐมนตรีลาออกแล้วก็มีรายชื่อ 6 รายนะคะตั้งแต่คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลง 15 กรกฎาคมปี 63 คุณอุตตมะสาวนายนคุณสุวิทย์เมสินทรีย์คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นะคะสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมส่วนคุณเทวัญลิปตพัลลภและหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคมเป็นต้นไป ก็ลงนามช่วงท้ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ